สบายดีพี่น้องเมื่อนี้มาช่วยเบาเพรรลวดนาอยู่ให้อยู่นาที่เก้าหน่อยนี่พี่น้องเบ่งบรรยากาศฝนตกบรรยากาศโคตรเหมาะเลย<า>พี่น้องเลยเหมาะแก่การนอนเวรนี่เบาไซสมยัยเล็วเบาไซสมัยเละะเบาเพชรกํลาลังไป เพ็ดสังว่าเพ็ดง่ายๆเลยของทําตุ่มห้อยว่าเพ็ดก็เป็นเซฟเด้อมื้อนี้เด้อเป็นเซฟมื้อนี้ว่าเซฟเพ็ดพ่นว่าโอ้มาเบิ่งเด้อพี่น้องมาเบิ่งสูตร่เพ็ดกําลังสิลวกหอยลิ้นแต่หอยพ่นเออหอยยังเจ้าหอยปนวยตัวนี้น่ะโอ้บ่มีคนตัอเออหอยลังแทงเออเอ้า O khắc, yêu đâm ra mặt ạ mà phục công phá. You can nắng lấy nóng ấy. Bè phục sọt lưng nha. A mạo nha. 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 này Nha. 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 ต้มต้มก่อนะไรจิงกินคุยเจ้านะบ่าวไซกำลังเซตหาผู้สาวระวังเดอ้อสิผู้สาวเขตเมืองไซเนี่ยบ่าวไซนี่เจ้าสู้คนวะระวังนะนาบลออไอเฮ็ดคือ <laughs> คนใดสี่เมนเขาคนเรียงเราเมนกูผักเง้ กลังสีกินข้าวสวยเด้อพี่น้องเอ้ยหางปลาเข้าหางปลาเข้าบลาเพ็ดหางปลาเข้าล่ะมีอย่างมากมายปลาเผ่าสวนตรงอีนทรงมากมายคนหนึ่งสี่แล้วพี่น้องอยู่บ้านนอกบ้านนาอยู่ไอยู่นาก็ประมาณนี้แหละแปลงยังไงระวังเด้อระวังตกตกเทียงตกเทียงหน้าคนหนึอง เก้อพี tomato, ่น <tomato, S 1> ้องแจ้วส้มเข้าสวยกินเข้าสวยแก้วแล้วก็เกลียงผักเกลียงผักเกลงหยดมังหน้ำนี่ของแท้ของแท้ตำส้มมักแดงแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยเข้า พิเศษแค่ไหอยู่กำลังกุงแจวกุงแจวส้่มวานจิ้มหอยพูมีคนโอ้ยเห็ดเห็ดมันหนาวตกตัวไปโอ้ยซุ่มสุ่ด

Khoan ngồi. Này sim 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 sim. thân không. Mày chim mày chim. Sọ mày chìm hỏi. Mày giờ mày ơi. Mà cá luôn. Ôi sao đâu thoáng mình quá quê mọi người không có đâu sài bài sài phụt ใส่กิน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 ไม่จิ้มไม่จิ้มอ่อ่ิมเยอมาก อืมเ่ล่ะโดยสำหรับคลิปนี้กับซิมาเพียงเท่านี้้ถาบ่มีท่านผู้ชมบ่มีผู้บ่งคลิปของพวกเ้าก็จะบ่มีความหมายอย่างเนาะต่้กออกกนก,กน็ขอขอบใจมายังผู้ชมทุกทุกทนเนาะทุกๆกท่านเนาะขอขอบใจเดี๋ยวกันคลิปหน้า